เรารักในหลวงจงรักภักดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ นี่คือเสียงเปล่งออกจากหัวใจของเหล่าประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระเมตตาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านศาสนาและทรงพระดำเนินตลอดเส้นทางเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎร ทรงเผื่อแผ่ทุกสุขให้กับราษฎรของพระองค์อย่างทั่วถึงค่ะ
ณ ดินแดนสุวรรณภูมินี้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยว่างเว้น จากการมีผู้นำ นับเริ่มตั้งแต่ได้มีการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นเป็นที่อยู่อาศัย ต่างได้เสียสละอดทน ตรากตรำกรำศึกสงคราม ต่อสู้กับอริราชศัตรู เพื่อนำความเป็นไทยมาสู่ชนในชาติ พร้อมกันไปกับการสร้างความแข็งแกร่ง ความเป็นปึกแผ่นอันมั่นคงขึ้น บนดินแดนสยามประเทศด้วยพระบรมเดชานุภาพและพระปรีชาสามารถแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกรัชสมัย มาจนถึงการปัจจุบัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้บุญบารมี ทั้งสองพระองค์ทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัยในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อนำพาประเทศไทยและประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและสงบร่มเย็น ดังได้เป็นที่ประจักษ์แห่งพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงดำรงมั่นในอุดมการณ์เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร และเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในพลังจงรักและภักดี ร้อยใจไทยภักดีพระบรมราชจักรีวงศ์ด้วยตระหนักและรับรู้ว่าประเทศไทยอันเป็นที่รักมีความมั่นคงเป็นเอกราชจวบจนถึงปัจจุบัน ก็ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ทุกยุคทุกสมัย ทรงวางรากฐานแห่งความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง ทรงดูแลปกป้องประเทศไทยและประชาชนชาวไทย ดังที่ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์ในน้ำพระราชฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงรักคนไทยและประเทศไทยมากที่สุด พระองค์พระราชทานสัมภาษณ์สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่า เรารักพวกเขาทุกคนเหมือนกัน We love them all the same ถึงสามครั้ง และทรงบอกให้รู้ว่า ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม Thailand is the land compromise นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงให้สังคมโลกรับรู้ว่า พระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะบุคคลหรือสถาบัน ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน หรืออยู่ห่างจากประชาชนของพระองค์ ซึ่งการทรงพระดำเนินให้ประชาชนได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด มีความเป็นกันเอง คือพลังรักและภักดีที่พระองค์ทรงรับรู้และซาบซึ้งในพระราชฤทัยเต็มเปี่ยม และจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้คำว่า Land of Compromise ดินแดนแห่งการประนีประนอม สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นจากพระมหากษัตริย์ไทยว่า เราจะอยู่ด้วยกัน ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ทรงพร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนชาวไทย ทำให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมเปล่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญและเรารักในหลวง จงรักและภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป
มีความประทับใจในความเป็นชาตินะครับ แล้วก็รักสถาบันนะครับ คือมาเป็นตัวแทนของพสกนิกรนะครับ ที่รักสถาบันยิ่งชีพนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกภูมิใจในบรรยากาศวันนี้มากนะครับ ที่ทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
คนไทยต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์
สำคัญมากเลยครับสำคัญมากครับ ถ้าขาดจุดนี้ยังไม่มีเสาหลักอะไรให้เราเลยครับ เรามีสิ่งที่ยึดยึดมั่นในจิตใจอยู่แล้ว เราต้องรักษาไว้ครับ
I long live the king. Long live the king. I love the king, King Rama ten. Suway Mak Mak. He do so much for the people of Thailand. And I love to come see him and see all his people and the work he does. ขอบคุณครับ ครับ
ตั้งแต่พระนเรศวรมา ซึ่งท่านปกป้องอธิปไตยให้แก่ลูกหลาน และก็อยู่ใต้ร่มรัชกาลที่เก้าอย่างดีมีสุขไม่เคยที่จะได้รับทุกข์ร้อนเลย ประชาชนภูมิใจมากที่อยู่ใต้ร่มโพธิสัตว์ของท่าน ทางสระแก้วมา สามคันรถรถบัสคันใหญ่นะครับ แล้วก็มาด้วยความเต็มใจและก็เห็นผู้คนมากมายรู้สึกประทับใจและก็ภูมิใจมากเพราะเรารักในหลวงครับ
คุณูปการใหญ่หลวงที่ได้บังเกิดแก่ผืนแผ่นดินไทยยังได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตานานาประเทศทั่วโลกถึงคุณความดีของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยที่ทรงงานเพื่ออาณาประชาราษฎร์ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนี้ได้ร้อยใจไทยภักดีพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นกำลังพระราชฤทัยช่วยพระองค์สืบสานรักษาต่อยอดอุดมการณ์บรรพบุรุษไทยเพื่อเทิดทูนรักษาสถาบันหลักของชาตินั่นคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นรากแก้วแก่นแท้ของคนไทยและแผ่นดินไทย
จึงได้เป็นบุญของคนไทยค่ะที่พวกเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์และมีองค์พระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมีทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับปวงชนชาวไทยและคงไม่มีสิ่งใดตอบแทนได้นอกจากความรู้รักสามัคคีจงรักและภักดีร่วมกันพัฒนาชาติไทยให้มีความเจริญรุ่งเรืองสวัสดีค่ะ